สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกขุผู้ไม่สำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุ ตัสสะสังวรายะ ปฏิปัชติรักขติ จักขุนทริยัง จักขุนทริเย โสตินทริยัง โสตินทริเย คานินทริยัง คานินทริเย ชิวหินทริยัง ชิวหินทริเย กายินทริยัง กายินทริเย มนินทริยัง มนินทริเย สังวรังอาปัชติ เธอปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษาตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และถึงความสำรวมซึ่งตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เอวังโขภิกขเวภิกขุอินทริเยสุคุตตะทวาโรโหติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย กะถันจะภิกขเวภิกขุโภชเนมัตตัญญูโหติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุปฏิสังขาโยนิโสอาหารังอาหาเรติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงฉันอาหาร เนวทวายะ นะมทายะ นะมันทนายะ นะวิภูสนายะ ไม่ฉันเพื่อเล่น ไม่ฉันเพื่อมัวเมา ไม่ฉันเพื่อประดับ ไม่ฉันเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสะกายัสสะทิติยา ยาปนายะวิหิงสุปรติยา พรหมจริยานุขหายะ แต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ เพื่อให้ชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังขามิ ณวันจะเวทนังณอุปาเทสามิ โดยกำหนดรู้ว่า เราจะกำจัดเวทนาเก่าเสีย แล้วไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติ อนวัชตาจะผาสุวิหาโรจาติ ความที่อายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหาร และความอยู่ผาสุกสำราญจะมีแก่เราดังนี้ เอวังโขภิกขเวภิกขุโภชเนมัตตัญญูโหติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ กะถันจะภิกขเวภิกขุชาคริยังอนุยุตโตโหติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิดเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุทิวสังจังกเมนะ นิสัชชายะ อาวระนิเยหิธัมเมหิจิตตังปริโสเทติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิง จากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดวัน รัตติยาปัทมังยามัง จังกเมนะ นิสัชชายะ อาวระนิเยหิธัมเมหิ จิตตังปริโสเทติ ครั้นถึงยามแรกแห่งราตรี ก็ชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิง จากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรม และด้วยการนั่งอีก รัตติยามัชฌิมังยามัง ทักขิเนนะปัสเสนะ สีหเสยยังกัปเปติ ครั้นยามกลางแห่งราตรี ย่อมสำเร็จการนอนอย่างราชสีห์ คือตะแคงข้างขวา ปาเทนะปาทัง อัจจาทายะสโต สัมปชาโน อุฏฐานะสัญญัง มนสิกริตวา เท้าเหลื่อมเท้า ตั้งสติสัมปชัญญะในการที่จะลุกขึ้น รัตติยาปัจฉิมังยามัง ปัจจุฏฐายะ จังกเมนะ นิสัชชายะ อาวระนิเยหิธัมเมหิ จิตตังปริโสเทติ ครั้นยามสุดท้ายแห่งราตรี กลับลุกขึ้นแล้ว ก็ชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรมและด้วยการนั่งอีก เอวังโขภิกขเวภิกขุชาคริยังอนุยุตโตโหติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิด อิเมหิโขภิกขเวจตูหิธัมเมหิ สมันนาคโต ภิกขุอภัพโพปริหานายะ นิพพานัสเสวะสันติเกติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อประกอบพร้อมด้วยธรรมสี่อย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียวแล